ตอนนี้ ลมแรงมาก บรรยากาศดีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลัง ตามหา Scooter ที่เรา book ไว้นะคะ ก็คือเขาจะวางไว้ตามจุดกระจายทั่วเมือง เนี่ยข้างหน้านี้คิดว่าน่าจะใช่ <sighs> เดินเกือบกิโล เพราะว่าสองคันที่แล้วที่เจอนะคะ ก็คือมันไม่มีแบตเตอรี่ ก็คือคันนี้ เยอะสุดแล้วในบริเวณนี้ สามเปอร์เซ็นต์ สามก้อนไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นอีกของบริษัทหนึ่งนะคะ ก็คือของเราจะ ใช้เป็นตัวนี้เขียวอ่อนที่ฝั่งนี้น่าจะใช่อันนี้ โอเคค่ะ เจอแล้ว เจอแล้วนะคะ อันนี้ชมพูหวานแหววมาก จริงๆเขาจอดไว้อย่างนี้ก็คือมันไม่หายนะคะทุกคน ยังไงก็ไม่หาย จอดแล้วอยู่นี่นี่เอง เจอแล้ว เนี่ยค่ะ ก็คือก่อนใช้งานเนี่ย เราได้บุ๊กไปแล้ว เมื่อกี้ สามสิบ นาทีก่อนมาถึงก็คือ เรามาถึงก่อนเวลา ประมาณ สี่ นาที อันนี้นะคะ ก่อนใช้ก็คือเราจะสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ เครื่องก็จะทำงานได้เลย เพราะว่ามันจะตัดผ่านบัตร ที่เราจ่ายไปแล้ว บัตรธนาคาร ตัดผ่านบัญชีธนาคาร โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย ทำการสแกนตรงนี้
เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ Scooter มาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินทางไปที่ทะเลนะคะ เป็นทะเลที่ติดกับเมือง Oulu ในระหว่างทางก็จะ จอดชมบรรยากาศสวยๆ ถ่ายภาพวิดีโอสวยๆ มาฝากกับเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่บนสะพานที่กำลังข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบ ออกจากเมือง Oulu ไปยังอีกฝั่งหนึ่งของทะเลที่เรากำลังจะเดินทางไปในตอนนี้นะคะ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะเงียบสงบมาก เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ แล้วก็ผู้คนก็จะพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ เมื่อมองไปบริเวณรอบๆ จะสังเกตว่าหิมะเริ่มละลายหมดแล้วนะคะ และต้นไม้ก็เริ่มจะผลิใบ ช่วงนี้จะมีพระอาทิตย์ให้เห็นอยู่บ่อยๆ แต่จะสังเกตว่าที่ฟินแลนด์นะคะ จะพระอาทิตย์จะตกในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืน เราก็เลยจะพาเพื่อนๆมาชมพระอาทิตย์ตกในวันนี้นะคะ แต่ดูแล้วว่าอากาศค่อนข้างที่จะไม่เป็นใจสักเท่าไหร่ เพราะว่ามีเมฆก้อนใหญ่บดบังอยู่ข้างหน้านะคะ จะดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ทะเลแล้วนะคะ เป็นทะเลที่มีชื่อว่า Nallikari นะคะ ที่เป็นทะเลที่อยู่ในใจกลางเมือง Oulu นะคะ ก็สังเกตว่าบรรยากาศรอบๆก็จะเงียบสงบนะคะ บรรยากาศเย็นสบายมีลมเล็กน้อยนะคะ แต่คิดว่าอีกไม่เกิน ยี่สิบ นาทีค่ะ อาจจะมีฝนตกในเร็วๆนี้ วันนี้นะคะ เราอาจจะพลาดบรรยากาศไป แล้ววันหน้าไม่พลาดแน่นอนค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ทะเลนะคะ หิมะละลายหมดแล้ว บรรยากาศสวยมาก บรรยากาศสวยมากนะคะ ตอนนี้ลมแรงมาก บรรยากาศดีนะคะ คือตอนนี้มันประมาณสองทุ่มที่ฟินแลนด์นะคะ ก็คือเรามาดูพระอาทิตย์แต่ว่า คิดว่าน่าจะพลาดแล้ววันนี้นะคะ รู้สึกว่าจะมีฝนตก กำลัง นะคะข้างหลัง
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจจะพลาดไปหน่อย ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ